เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่ มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีคุณธนิตนะครับ
ครับ
ผมเป็นทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ วันนี้ก็ได้นำรถ HYUNDAI H-1 คันนี้ครับ มาส่งให้ถึงมือคุณธนิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเริ่มรถยนต์มือสองนะครับ มาส่งให้ถึงที่ที่บ้านคุณธนิตที่จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เอ่อมาถึงที่การนะครับผม <coughs> คันนี้ครับก็เป็น HYUNDAI H-1 ก็รบกวนคุณธนิตช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับซื้อรถคันนี้ยังไงครับ
ก็ ตั้งใจจะได้อยากได้รถตู้ก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มดูใน YouTube
ครับ
search หา ของ HYUNDAI H-1 มาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอคลิปของคุณชวลิต
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปดูที่โชว์รูมแล้วก็เลยถูกใจได้เจ้าคันนี้มา
ครับ ได้คันนี้มาไปดูด้วยตัวเองเลยใช่ไหมที่โชว์รูม
ดูด้วยตัวเอง
โอเคครับอันนี้ก็ใช้เป็นคุณอันนี้ก็เป็นทำการซื้อสดนะครับ แล้วก็
ครับ
ใช้บริการขับรถมาส่งให้นะครับ ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ครับ
อยากจะขอขอบคุณคุณธนิตนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะ
ครับ
ที่ไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ใช้รถคันนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะครับ ผมมีอะไรอยากฝากบอกคุณชวลิตไหมครับ
ก็ ก็อยากให้คุณชวลิตอยู่กับวงการนี้ไปนานๆ แล้วก็พยายามหารถสวยๆ
ครับ
ใหม่ๆ ที่ราคาเป็นกันเอง
ครับ
มานำเสนอให้กับลูกค้าเป็นตัวเลือกหลายๆ ชนิดหลายๆ ยี่ห้อ
อ๋อได้ครับ
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณคุณธนิตแล้วก็ครอบครัวมากนะครับ ที่ไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ